มีคนมาบ่ สวัสดีครับ ไปไหนคือขามน้ำขามไฟมาคักเถอะ ขามป้าขามดงมาคักเถอะ ไฟมันออกไปแล้ว มันคุยกับพี่บอกว่าฝากดูแลซีคนในเด้อค่ะ
บ้านสายเอาไง
คือโอโทรไปหาว่า
เฮ้ยเปิดยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคือเปิดไปได้ โอเค
โอ้ยง่ายครับ เอา
คือเลยอาจจะหกได้รถลูกรถลูกรถหลาน แม่นรถถ้ายังนั่งใส่ <laughs> นั่งตักกันนั่งตักกัน
เฮ้ยอะไรสุดวะเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ เอา
เขาไม่รู้เลยเราอยู่ไหนเนี่ยที่ไหนแล้ว ไม่เป็นไร
ไม่ ไอ้ปายประกาศไปแล้ว ประกาศไปก่อนกูอีก
ผมหยอกในไลฟ์ เฮ้ยคุณรู้ได้ไงผมอยู่นี่ Ig ป่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไฟมือจับพ่อดอก
ตอนแรกบ่มีผัวใจเขาเขาเรียนอยู่ผู้เดียวมีอยู่สามคน
อ๋อ
คุณไปเขา คุณไปไปเอาเลิกเข้ามา
เพียบเลย
โอ้โหตามมาเป็นสามพันนะเฮ้ย
เฮ้ย อย่างนั้นเขาก็รู้เลยว่าเราไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
แต่เราบอกแล้วเราอยู่มหาชัย ตอนนั่งรถไฟมา
แต่ไม่ต้องบอกเขานะว่าเราจะไปเที่ยวอีก
ชิบหายแล้วชิบหายก็ไปอีก
ตรงนี้ใช่ไหมตรงบดบิว ตรงบดบิว
มีบินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยบ่
ใช่ถ้าเรือยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้มองนี่ดิบ่
บินตลอดเขาเมาวัดแถวนี้
เอา
คนละวินคนละวิน
เฮ้ยเป็นมอเตอร์ไซค์จริง
เอาบ่ ไม่พี่อยากรู้ว่าเขาขามมาเห็นอย่างยี่สิบสี่ชั่วโมง
เฮ้ย
หรือเขาไปเที่ยวเหรอ
มอเตอร์ไซค์ไง
มันมีแก็บมานำดิ
อ๋อ
แก็บพอแลนสั่งของ
สั่งอาหารจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
อ๋
เฮ้ยเราพูดเหมือนเราอยู่นี่เลยว่ะ
อ <laughs> พี่โบเคยหูเลย
อ๋ออยู่ไกลป่ะ
อยู่ ไกลบ่าย บ่เป็นไหน
บ่ปันไดโอ้
โลสิบโล
มันว่าบ่ปันไดนี่ก็คือ โอ้เจ็ดโล
แล้วประมาณครึ่งครึ่งกลาง
ประมาณเจ็ดโล
สิบ สิบเอาพี่คือหัวพี่อยู่สิบโล
ก็ผมเป็นคนแถวนี้
<laughs> กูก็เริ่มง่วงแล้วละ ไปมาก
มา มาบ่อยมาบ่อย
อ๋อมาบ่อย
มาบ่อย
มามาเที่ยวเหรอ อะไร
เรื่องบอกน้ำเขาเลย
มันอยู่ไส
อ้าว เอาหายไปไหนล่ะ
<laughs> อยู่ในนี่หลัก
อ๋อ
อ่ะ บอกน้ำเขาเนี่ย อยู่ลืมใจกันนี่
ไอ้อัน อย่า
ไปไปส่องสว่างหาเขาเนี่ย
ไปดิว่ายังไง
คนดูเป็นพันเลย
อ๋อคนดูเป็นพันเลยบอก เอ้ยโอ้โหมีไฟน้ำตัวนี้
ลืมบอกมัน
ตอนแรกพี่ไปพี่ไปโทรมาเมื่อกี้ว่าพี่เติ่งจะเอากระบะมารับเราว่าเอ้ยเท่ดีว่ะเข้าซอย
ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตันเลย
มันบอก
อ่า
แต่ว่าหน้ากระบะเขาอยู่ใส่วะหน้ากระบะผมเห็น
แกไม่ได้เป็นห่วงครับแกอยากมาด้วย
แม่พี่ไป
เอออะไรอยากมาน้
พี่ไปแล้วไม่ได้เป็นห่วงดอกเราอยากมานั่ง
เอ
เราว่าเสียดายน้องเสียดาย
อ ดูแลน้องแค่กูนะฮู้กี้มึงอยากมามึงมาอะไร มึงบอกว่า
นั่งมาจากไหนมาถึง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะพาขี่รถกระบะกลับหรอก
ที่โก โกกลาง
โอ
อยากรู้ไปดูใน TikTok
เดี๋ยว
อ่า
อยากรู้ไปดูใน TikTok ครับผมลง อี พี แล้วครับนี่
เออ
ไปดูเลยครับ
อ๋อนี่อันนี้เดินทาง
ครับ
แต่ถ้าจะดูแบบเต็มๆแบบอ่า long form
ใช่
ก็คือคลิปยาว
ที่
ใช่
ซูมซอยตันนะครับ
ซอยตัน
ว่าพวกเขามาได้จังไหนมาฮอดปีได้จังไหนนะครับพี่เติงน่ารักกับน้องๆมากเลยนะ
ใช่
ตัวตัวเมาแล้ว
นี่นะครับสวัสดีออฟสวัสดีครับ
ผู้ใด
เล่นไลฟ์เล่นไลฟ์ไปลูกเขยมาสั่นไม่ได้เอาฝากความดู
ฝากความไปฮอดว่าที่แม่เท่า
โอเคได้ว่ะได้ว่ะ
ใช่ลูกเคยไปเลยว่าลูกเคย
โอ้ยบอกไปเถาดี
บ้าวันนี้เป็นของสวัสดี
ๆโอ้วันแม่
วันแม่วันแม่
ครับ
มันโทรหาแล้วใช่ไหม
โทรหาโทรหาว่ากัน
คืนนี้ไม่ได้นอนแน่
สาววันแม่ก็อยู่น้ำเมตัวเป็นไร
อยากมาอยากมาอยู่
เดี๋ยว
ธรรมชาติมากกว่าได้
เดี๋ยวไปดูนะครับ
อยากมา
ครับ
มาตัวมูมันกับนางเต็มเพื่อนอยู่ บอกเพื่อนซีสะเกียด
ก็เรามาบุกถิ่นพี่เติงครับซอยตันเริ่มเริ่มออกไปบุกละ
อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่ไหน
บอก
เมาเรือ
สมุทรสงขลา
สมุทรสาคร
เออสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ออกจากมหาชัยมาท่าฉลอม
มื้อเช้านี่ห้องก็หยอกกันอยู่ขอนแก่นอยู่คือมาสวัสดี
นี่ส่วนใหญ่น้ำเขาล่องล่องเรือมาแบบสินค้านะจะเป็นนี่ละ
สิงหานี่
เขาลงเนี่ย
เดี๋ยวจะมาเปิดบริษัทดักไว้อยู่
อะไรนี่ไงนี่อันนี้ก็เป็นนี่มองลงเรือนี่ไงอันนี้เป็น
บอม
เขาอย่างเรา
มา เปิดสเกิร์
นี่เป็นเรืออะไรหมดเลยท่าเรือท่าอะไรพี่ก็พูดกับพี่เห็นบอกพี่ซื้อ
ทางนี้มันเป็นแม่น้ำโขง
แบบแบบคล้ายๆคล้าย
ท่าจีนท่าจีน
ชัดเจน
ๆผสมผสานไม่ได้ไม่อาบสามสีอยู่เนี่ย
เก่งแท้คือไปเป็นว้าย
อุ้ย
สบาย
จับจับ
คนคือหลายจัง
อยากเอาแบบสาระคือเอาแบบ
แสดงว่าเป็น
บ่มีสาระ
เอาแบบไม่มีสาระก่อน
ไม่มีสาระก็มั่วๆมา
จริงๆนะพี่ว่าสิขี่รถไฟมาโลสิตัวลงตรงนี้
ตัว
เอาเอา
ใช่ใช่
เอาผลบดจอด
เออเออเออเขาผ่านนี่ว่าบ่ได้
บ่ได้
จำได้เอาบ่แม่น
เอาล้ำ
ก็ตัวมันจอดได้ก็สิตัวลงหนีอยู่
ท่าแยกเลยดิโอ้ผ่านตรงนี้อยู่นี่ผ่านตรงนี้อยู่
อันนี้เราจะไปสมุทรสงครามเนาะ
อ้าว
ไม่ไม่เอาคนละเสร็จ
คนละไม่ใช่คนพื้นที่
ไม่ใช่
เออพื้นที่
เอาตอนตอนพวกอายไปถ้าสมุทรสงครามไปอย่างก่อนตลาดน้ำมะม่วงเพราะว่าเส้นนี้ปะ
วางหากิโลได้อยู่ได้ไหม
เขาถามว่าเอาเอาเอาแบบสาระ
บ่ได้ขาสั้น
เอาแบบสาระสิเมื่อกี้
แบบสาระต้องมีตังค์ครับมาได้ทุกอย่าง
โอ้นี่
ใช่แต่ผมไม่ได้มีพวกผมมายืมข้างหน้า
ไม่นั่งนั่งอะไร
คนคนละสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาท เจ็ดชั่วโมง อ๋อเจ็ดชั่วโมงถึงกรุงเทพอภิวัตน์ปุ๊บ อ่าเรามีมีพี่ เอฟ ซี คนสองคนแบบว่าอ่าเราตั้งเป้าไว้ว่า
ต้อง
โบโบแล้วโบแล้ว
อ๋อตั้งเป้าไว้
ยัน
เอาอีสานเขา
โอเคโอเค
ยัน
ตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะอ่าข้ามน้ำเจ้าพระยามาสถานีวงเวียนใหญ่เพื่อจะมามหาชัย
เออ อืม
มันเป็นสถานีสุดท้ายของสมุทรสงครามตรงนี้
อ่า
ถ้ามัน
ขาคอน
อ๋อ คงเหมือนจะมีความรู้นะคงเหมือนจะเก่งนะ อ่าตอนนี้ปุ๊บทีนี้เขาก็เลยกรุงเทพไปวัดบางซื่อน่ะมาหาวงเวียนใหญ่เนี่ยไกลกันมาก
อืม
ไปว่าเป็นวันนี้แต่เรารู้ว่าต้องนั่ง บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที อะไรนี่แหละ
อืมอืม
อ่า
มาเจอพี่ เอฟ ซี พอดีเขาบอกว่าอ่านั่ง บี ที เอส ตรงนี้ไปลงอ่ะห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็ขึ้นเอ้ยนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปลงห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็ขึ้น บี ที เอส ไปตรงนี้แล้วก็ออกมา
แถวนี้กันดารเลยเด้ออันเซเว่นกับบ่เปิดไฟเปลือง
เอ้า ที่เป็นของผมไม่ดิ
พวกเขาใจว่าเซเว่นคือบ่เปิดไฟต้องใช้เปลือง
มาฮอดอันมหาชัยปุ๊บ
แมน
เขากะเขาที่พัก
เออ
ของ
ครับครับ
ของคุณพ่อผมสร้างไว้
เออที่พักชื่อว่าอะไรนะ
อ่า ชื่อว่า President Racing Hotel
ว่าอ่านอ่านเมื่อกี้มันไม่ยาวขนาดนี้นะ
คือเก็บหลายเดียวกัน คือเก็บหลายเดียวกันใช้เดียวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปเป็นการนั่งตักกันที่เรา
เครดิตย้อนหลังได้
อ่า
คลิปมานะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไปดูเลยครับ
ไปดูอันนี้เป็น vlog สั้น
ใช่
แต่ถ้า vlog ยาวอยู่ในซุ้มซอยตัน
ซุ้มไททันครับ
อ่า
อันนี้หัวกระโหลดหัวกระโหลดแล้ว
เป็นยูทูบ ใช่ไหม
ครับผมยูทูบ
หัวกระโดดแล้วครับ
คนดูก็ประมาณแปดร้อย
ล้าน
เก้าร้อยวิว
ไปเจอมาปูบันทึก
หิวกันไหมเด็ก
อันนี้มาขายแค่หมูใช่ไหมเนี่ย
ๆได้เลย
ใช่
ใช้งานได้เต็มที่นะครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพให้กับเรา
แค่หมูเพิ่งเข้านะทุกคน
เฮ้ย
พร้อมก๋วยเตี๋ยวไม่ต้นพร้อมขนมเพลินกำลังจะหืนกันแล้วแล้วเป็น
เออ โอ้เอาละเอาละเอาช่วงช่วงธุรกิจแล้วครับ
โอ้เข้ามาละ เฮ้ยเฮ้ย
ช่วงธุรกิจเราต้องฟังดีๆ
สตันสตันมีอะไรไหม
ซอยตันมีทิชชู่
มาตอนนี้ที่ชั่ว
มีทิชชู่มีไอไอไอขายดีสบู่
สบู่บ้าพลัง
สบู่ สบู่บ้าพลังน้ำมันมะพร้าว
สบู่น้ำมันมะพร้าว
ใช่
ใช่พี่
ขายดีดีจากจีน
จริง
เดี๋ยวอันนี้คือ เป็นคอมิกหรือว่า
เป็นคอมมิชชั่น
เออเดี๋ยวทำเองต่อไปทำเอง
เออ
อ่า
คอมมิชชั่นเราจะ
เต็มโกดัง
เตรียมตัวดังใช่ไหม
อันนี้เรามาถามว่าอยากอยากอยากขายอะไรมีหมด
เออ
เอาละ
คือเดี๋ยวเอาพูดพูดตรงก่อนวันนี้เขาไม่ได้ถือพี่หลอกมาท้ายเพราะว่าเขาจะมา
เอาละ
ครับ
กินทานข้าวกับพี่เติ่งเฉยๆ
เออ
ครับ
แต่พรุ่งนี้น่ะเราจองคิวพี่เติ่งอีกหนึ่งคิว
ครับ
คือเราจะไปรีวิวพาไปบุกโกดังพี่เติ่งอ่าที่ตั้งนะครับแล้ว
เออ เดี๋ยวเราติดตามเราติดตามเลย
เราติดตามเราติดตาม
ที่ซุ้มซอยตัน
ใช่แล้ว
ที่มีคนติดตามแปดแสนแล้วตอนนี้
แปดแสนแล้วครับแปดแสนแล้วแปดแสนช่องอื่น
เดี๋ยวใช่ เขาดูดไปลง
แต่อนาคตอนาคตอนาคตแปดแท้
แปดแสนบ่
เออ
แปดแสนแปดพัน
โอ้โหคือเอาหน่อยแท้
อ่ะรักหมื่นรักหมื่นเนาะ
กูว่าทักหมู
เอาจากหมื่นซะ
รักหมื่น
เออเลิกมือเลิกมือ
รักแสนนี่รักล้านนี่ไรก่อน
อ่าไล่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  วันนี้เข้ามาเขตหมู่บ้านแล้ว
เฮ้ยนี่คืออาณาจักรพี่เติงใช่ไหมเนี่ย
เขตโรงงาน
โอ้โรงงานหมดเลย
โรงงานแอร์โรงงาน อ่าพวกพวกหลายคนเขามาดิพวกเอสุว่าถ้าเห็นมาเห็นโรงงานเดียวดีอยู่หันเห็นเกี่ยวกับอาหารเสริม
อ๋อ เออ
กูบงกูเบียร์คนนั้นเห็นอยู่นี่หมด
โอ
ขับผ่านกูมือแต่กูไม่ได้เห็น
้ เหมือนแรงบันดาลใจไป
ข้าพานกับพานไปเลย
กูไปจูเขาไปมันคือห่างไปบ้านกูแทบเห็นมีครับ
เขามาเขามาเปิดไว้เนาะ
เออบ่ได้เปิดโรงงานหรอกแบบมาทำกับโรงงานนี้
โอ้ลึกๆอยู่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง
แบน
มือดีทาบ่เมาก่อนก็จะรู้เรื่องกันอยู่
ใกล้ละเกือบจะรู้ละตอนนี้พี่กำลังสิไปกัน นั่งทาไว้เป็นร่างละ
โอ้
เบาๆจิบเบา
ดูทุก อี พี เด้อขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้ก็ลง
อ่า
อี พี วันแม่ไปนะครับ
แล้วคือมากี่วันพรุ่งนี้วันหยุด
แต่ คือคือ
บ่มีคน
วันหยุดโรงงานเนาะ
ไม่พอแต่เขาเปิดให้ดูได้ไหม
เปิดดูได้
เออผมมีคน
วันหยุด
มีคน
จบละ
โรงงาน
จบละ โอ้
แต่ที่มีอยู่สามสี่คน
อ๋อ
พอได้นั่งเล่นเนี่ย
เอ้หารังเอาป่าเนาะมันนั่งตากกัน
เอ้า อันนี้โกดังหรืออย่าง
โกดังโกดัง
อ๋อนี่เราถือโกดังเลย
ก็ไอ้นี่ ถึงแล้วกัน
เอ้า มันก็ดังเรียบร้อย
คือมันเอามาถ่ายเลยเหรอ เอาไปถึงแล้วถึงแล้ว
นี่นั่งขาโคกปาก
สบายเสยว่ะ
ข้าวก็กินเลยนะ งามเลยรถกิเรียนไป
เด่น
ไปเฮา
ใส่ไป
กินข้าว ฮะ
เป็นบ้านก็โกดัง
มีพี่นอนอยู่นี้
อ๋อ
บ่ได้ไปเฮ็ดใส่กะเฮ็ดงานอย่างนี้เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
เอาแล้วบ้านพี่อ่ะ ก็คนหลานต้องที่เห็นตอนนั้น มันอยู่นี่ติป่ะที่เจ้าลงเฟซ
สร้างว่าเนาะ
คือโบราณมาให้ก็บอกว่าสิมา
ครับ เชิญเชิญ เดี๋ยวถ้าอยากทายอยากทายแบบยิ่งใหญ่พาไปทายก็ดังก็ดังนั่น ก็ดังเขา
โกดังเขา
เอานั่งเลยนี่นี่นี่นั่งนี่ก็ได้เดี๋ยวให้เชี่ย
รถเหลืองอีก
รถเป็น เป็นไรสดคือตอนนี้ อะไรยิงไงมันเข้าอืม แม่แม่เลี้ยง แม่บอกหน่อยนอนเพื่อน เออลูกเขาไม่ต้องดีนะ
คนละกดดัง
เออเดี๋ยวเอาเกี่ยวก็ได้เกี่ยวเยติก็ได้ไอ้ ให้เขาเนี่ยจะทีไป แล้วเจอกันใหม่นะคะ ติดตามไว้ก่อนเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ ไปแล้วบ่ ไปแล้ว